ครับอ่ะดู ในชีวิตผมนะครับไม่เคยตกปลาได้3ตัว นะครับ ดู นี่ <laughs> ทีเด็ดไหม นะครับ มีใครเคยตกปลาได้3ตัวไหม อันนี้ที่ปลา3ตัว นี่ขนาดเบ็ดเรา20กว่าคันนะครับ3คนเนี่ย ได้ปลาทั้งบ่ายได้ปลา6ตัว7ตัว <laughs> ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับเซียนเจลุ่มแม่น้ำปิงนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดตากนะครับผมกำลังเดินทางไป อ่างห้วยบวกหลวงนะครับซึ่ง เพื่อนๆนะครับที่ห้วยบวกหลวงบอกผมว่าลมแรงปลาไม่กินนะครับช่วงนี้นะครับแต่ผมว่างช่วงนี้ไงนะครับผมก็เลยอยากไปนอนเอาบรรยากาศสัก2 คืนนะครับว่า ปลากินไม่กินไม่รู้แหละแต่ว่า <laughs> อยากไปนะครับอยากไปนอน หน้าฝนอย่างเงี้ยมันเขียวมันสวยนะครับเนาะอยากไปนอนบรรยากาศแล้ว2 คืนนะครับแล้วก็ผมนัดกับน้องคนนึงไว้นะครับน้องเขาทำ เหยื่อตกปลาที่ชื่อ ลำบ่มจูเนียร์อีกคือนี่แหละประมาณนี้แหละชื่อมันน่าลองมากนะครับผมก็เลยว่า สั่งเขาไว้แล้วสั่งน้องเขาไปแล้ว2 โลบอกมาส่งพี่ด้วยนะครับ พี่ซื้อนะครับเดี๋ยวช่วยอนุนเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับใน ฤดูที่เขาว่าลมแรงปลาไม่กินเนี่ยมันจะกินไหมนะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับผมยังไม่ถึงอ่างเลยนะครับเพิ่งถึงจังหวัดตากนะครับโอเคครับผม ผมถึง อ่างแล้วนะครับตอนนี้เวลา6 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเหยื่อก่อน นะครับ ตัวแรก ขนมปังกล้วย ใส่ไปเลย ตัวสอง นะครับ เบอร์แดงเบอร์7แล้วก็ลำ1 โลครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้10 โมงแล้วครับเหยื่อผมนี่ <laughs> ตั้งแต่เช้านี่ปลานิลกินไป2 ตัวนะครับถือว่ามันวันนี้ปลาไม่ค่อยกินมันเข้าช้ามากนะครับตอนนี้10 โมงแล้วได้ปลา2 ตัวอยู่เลยนะครับปุ๊บ อ่ะนี่เดี๋ยวผมจะลอง เหยื่อตกปลาจูเนียร์อะคือของน้องนะครับ อุดหนุนน้องมา2 โล 120นะครับเดี๋ยวลองดูจะได้ปลาไม่ได้ปลานะครับวันนี้แต่ผมตกตั้งแต่10 โมงน่าจะเลิกประมาณ5 โมงเย็น นะครับยังไงเดี๋ยวลองติดตามดู ครับเพื่อนๆดูเบ็ดครับตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ ดูเบ็ดกี่คัน ปลาไม่กินเลยในวันนี้ปลาไม่กิน นะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งเหยื่อแล้ว ครับก็เหยื่อ จูเนียร์ นี่นะครับ ผมตกไป2 ลูกแล้ว2 ลูกคือ2 ไม้เนาะปลาไม่ตอดตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแต่งแล้วผมจะใส่ไข่ไก่ลงไป นะครับ กับใส่เหมยแดง เดี๋ยวลองดู นะครับ เหมยแดงอันนี้ น่าจะใช้ได้นะผมว่า ยังไงเดี๋ยวลองดู นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนละมาถ่ายให้ดูวันนี้ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วนะครับว่าเบ็ด20 คันของเราจะได้ปลากี่ตัวอันนี้ตัวแรกนะนับเลย
ปีนี้ทีมงาน ติดอาจารย์รองครับ
<laughs>
สายหวานติดอาจารย์รองเฮ้ยปลาไซส์ด้วย
มีสู้อ่ะ
ไซส์
เฮ้ยดูมีสู้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ โอ้ยเป็นนินใหญ่ ใช้ได้
ครับ
เอาละครับ
สวย
แจ๋วครับ หนึ่งตัวนะครับบ่ายนี้มาตัวที่2นะครับอาจารย์ออสกำลัง เยอะมา
อัน โอ้โหคันที่สามแต่เหยื่ออยู่คันที่หนึ่ง
ปลามันพามามะ
โอ้ยตัวใหญ่แล้วปะนินนะมานี่ ครับตัวที่3ของบ่ายนี้ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ตัวสวยนะฝั่งนู้น
สวยสวยสวย
ครับดูตัวที่5แล้ว ครับของบ่ายนี้ ตัวนี้ผมเซนเจนี่นั่งดูเขาตกปลา นะครับ น่าจะใหญ่อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกัน
ปลาผมเปล่า หยุดกันเบ็ดผิดด้วยน่ะ
ดูซิว่ามันเป็นปลาอะไร
ต้องถึงมือตาจริงเลย
<laughs>
เข้าปากมือ ไหนแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้สวยปลานิล แจ๋วครับ ตัวที่5แล้วของบ่ายนี้
ดีเดี๋ยวตีนะ
ตัวที่6ครับของวันนี้นะครับโอ้โหจะ4 โมงเย็นแล้ว ไวมาก วันนี้ผมนั่งดูเขาตกปลาทั้งวันเลยเนี่ย
ปลาไม่ค่อยเข้า
นี่ขนาดเบ็ดเรา20 กว่าคันนะครับ3 คนเนี่ย ได้ปลาทั้งบ่ายได้ปลา6 ตัว7 ตัว
ได้อยู่ได้อยู่ได้ปลาบ้างอยู่
ในกระป๋อง
กำลังมันยาเลย
ครับมาอีกแล้วตัวที่7ของบ่ายนี้นะครับตอนนี้4:09 แล้ว ใกล้จะหมดเวลาครับ5 โมงเย็นหมดเวลา
โอ้โหไม่ดูลูกพี่เลยอะ
เอาท่าเมื่อกี้เลยนะ
ผมพลาด
ทอดไม่ได้เลยหน้าแดงหมดเลยเอิร์ธ
โอ้ดับ
ตัวสวยตัวสวย มันเป็นตัวสวยสวย โอ้ตัวใหญ่ นะครับโอเค ครับผมได้แล้วตัวที่3ของวัน ครับ <laughs> ผมจูเนียร์ ตัวใหญ่อยู่นะแต่มันกินห่างตัวมาก นะครับ โอเคครับ ผมได้แล้วตัวที่4ของวันนะครับ4 โมงเย็น4 โมงครึ่งแล้วแต่ตัวใหญ่ดีตัวสวย นะครับ ใกล้ได้เวลากลับบ้านแล้ว ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง ครึ่งแล้ว5 โมงเย็นนะครับวันนี้ผมได้ปลาทั้งหมด4ตัว นะครับปลานิลล้วนๆเลยซึ่ง มันกินห่างตัวจริงๆนะครับคือทั้งอ่างก็ ไม่ค่อยได้ปลากันนะครับที่ผมเห็นก็คือมันไม่ค่อยกินอ่ะ ไม่รู้มันเป็นไรลมมันแรงมั้งนะครับแดดออกลมแรง นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ผมตั้งชื่อทริปว่านั่งดูเขาตกปลาแต่ก็พี่คนข้างๆผมได้ประมาณสัก20 ตัว นะครับแต่ก็2 วันนะครับวันนี้ก็แกน่าจะได้ประมาณ10 ตัวนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะเมื่อเทียบกับที่เคยตกมานะครับ สำหรับที่นี่ปกติมันกินดีกว่านี้เนาะแต่ด้วยช่วงนี้ลมมันอาจจะแรงแล้วก็ ด้วยสภาพอากาศด้วยปลาวางไข่ด้วยแหละมันก็เลยกินเหยื่อยากนิดนึง นะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ใครที่จะมาสัมผัสบรรยากาศที่อ่างนี้เนาะบอกเลยว่าอากาศดี นะครับลมแรงดี <laughs> เย็นสบายนะครับมาแคมปิ้งนี่ถือว่า happy นะครับโอเคเดี๋ยว นะครับยังไง ก็เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับว่าผมก็น่าจะมาที่นี่อีกแหละนะครับไม่น่าจะได้ไปที่ไหนนะครับที่ห้วยบวกหลวงนี่แหละเพราะว่ามัน อากาศมันดีนะครับแล้วก็ค่าเบ็ดคัน10 บาท น่าจะถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วที่ผมตกมานะครับเนาะถ้าไม่ใช่ของฟรีนะเนี่ย10 บาทนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ลองมาชมมาเที่ยวกันได้กับที่นี่นะครับ ก่อนกลับครับมีแถมอีกตัว นะครับ ตัวนี้5นะครับได้5ตัววันนี้ นะครับ แจ๋ว เบ็ดก็คมจริงปลาพวกนี้ก็กินดีจริง นะครับ โอเคครับผม